สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็จะตามต่อแนวทางเลขมีที่มาล่ะค่ะ เลขมีที่มาส่งตัวเลขมาให้แล้ว หลังหวยออกก็คำนวณส่งด่วนมาเลยค่ะ แต่เมื่อคืนล่ะค่ะ ส่งด่วนมาแต่เมื่อคืนนี่ ช่วงกลางคืนก็เลยบ่ทันได้ลงเด้ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิได้เข้ามาเบิ่งตัวเลขล่ะค่ะ เช้ามื้อนี้อากาศก็รู้สึกว่าหนาวค่ะ อากาศหนาวเย็น จะออกเดินทางล่ะค่ะ ก็เลยลงตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เจ๊ลำไยก็จะออกเดินทางทำงานตามหน้าที่ล่ะค่ะ เดินทาง หาตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหลายสำนักหลายหม่องเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็ส่งมาให้อยู่นี่มีสองสำนักล่ะค่ะ สองสำนักของงวดประจำวันที่ 1 ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 2 จะมีสองสำนักที่ส่งมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราเบิ่งไปสำนักแรกก่อนเนาะค่ะเนาะ สำนักแรกเนี่ยจะเป็นเลขมีที่มาล่ะค่ะ เลขมีที่มา เลขมีที่มาส่งมาให้แล้ว สายด่วน แล้วก็ส่งมาให้ทั้งสองจอสองเครื่องเลยค่ะ เอา จังใดก็สิได้เบิ่งตัวเลขล่ะค่ะ บัดที่นี้เดี๋ยวเจ๊ลำไยจะเขียนตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ได้พิจารณาไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ส่วนนี่ก็จะมีหลายตัวอยู่ค่ะ สองสามตัว ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อน แนวทางตัวเลขแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็จะหากันง่ายๆล่ะค่ะ มันจะเด้งแจ้งเตือนบอกท่านผู้ชมเลยค่ะ คลิปหน้าเฮาก็สิบ่ได้พลาดตัวเลขเนาะค่ะเนาะ กดกระดิ่งไว้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขได้ล่ะค่ะ ค่ะ ก็จะมาเบิ่งตัวเลขล่ะที่นี่ ชุดนี้จะเป็นเลขมีที่มาล่ะค่ะ งวดประจำวันที่ 1 กพ. 66 เลขมีที่มา ท่องเลขมาแต่ทางหนองคายค่ะ เลขมีที่มาจากหนองคายให้มาหลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยมี 2 2 แล้วก็ 5 7ค่ะ มี2มี5มี7 2 5 7จะมีสูตรคำนวณสุดเต็มก็ว่าได้ละค่ะคำนวณมาแบบเต็มเต็มจับมาให้7 6 0 6 3 6 7 9 0 9 3 9 7 1 0 1 3 1บนเนี่ยจะเน้นไปที่93 94 9 3 9 4 3 4อันนี้จะเน้นบนค่ะ แถวนี้จะเน้นไปบนก็ว่าได้ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดที่เขียนมาเนาะค่ะเนาะ เน้นไปบน ตัวเด่นบนก็จะเป็น93อันนี้ก็จะไปได้ทั้งบนล่างกะ39เน้นไปล่าง เน้นไปล่างชุดล่าง ชุดล่างเน้นไปล่างก็จะมีอยู่ 0 5 0 5 05 08 05 08 สุดล่าง แต่เลขมันก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแหละเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราเขียนมาตามนี่ค่ะ บนล่าง ส่วนกลุ่มนี่ก็เป็นชุดเต็ม ชุดนี้ก็จะไปได้ทั้งบนล่างค่ะ ชุดนี้ ส่วนสามตัว สามตัวมี 093 093 793 793 094 794 สามตัว สามตัว 093 793 คู่นี้เน้นค่ะ เน้น คู่นี้รองค่ะ ชุดรอง ชุดรองชุดเน้น ค่ะ นี่จะเป็นเลขมีที่มาเด้อค่ะเด้อ นี่จะเป็นเลขมีที่มาค่ะ ค่ะ เลขมีที่มา เลขมีที่มาส่งมาจากทางหนองคายล่ะค่ะ สายด่วน สายด่วนส่งมา ค่ะ เฮาก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เจ้ลำไยเขียนเรียบร้อยแล้ว งวดประจำวันที่ 1 กุมภา เลขมีที่มา สายด่วนจากหนองคายล่ะค่ะ ทางหนองคายส่งตัวเลขมาให้ หลักร้อยก็จะมีอยู่ 2 5 7 ค่ะ หลักร้อย 2 5 7 สามตัว เน้นไปเป็นหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ จับใส่หลักร้อย ส่วนจับสองตัวมาให้ ก็จะมีอยู่ 760 636 79 0939 71 0131 ค่ะ เด่นไปที่ 39 ค่ะ เด่น 39 เน้นไปทางบนก็จะมีอยู่ 93 94 34 ค่ะ เน้นไปบนค่ะ แถวนี้เน้นไปทางบน ส่วนล่าง 05 08 ค่ะ มีสองคู่ นี่ก็จะไปได้ทั้งบนล่างค่ะ ชุดนี้จะไปได้ทั้งบนล่าง กะจับเอาเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเอา ผู้คำนวณมากะเล็งไปว่าบน เล็งไปว่าล่างล่ะค่ะ แต่ตัวเลขมันก็เป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ส่วนข้างล่างสามตัวเด่นค่ะ สามตัวที่เน้น 093 793 ค่ะ ตัวเน้น ตัวเด่น ตัวรอง ตัวรองมากก็จะมี 097 094 794 ค่ะ อันนี้จะเว้าผิดค่ะ 094 794 เนาะค่ะเนาะ สามตัว จั่งใดก็ฝากทุกท่านทุกคนก็แคปหน้าจอไว้ล่ะค่ะ บางเทื่อเว้าผิดเว้าถูก เฮาก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เบิ่งตัวเลขแนวทาง มักชอบคู่ใดกะพิจารณาเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขทางสายด่วนหนองคายล่ะค่ะ เลขมีที่มา งวดที่แล้วก็เข้า 47 ล่ะค่ะ 74 47 เนาะ งวดที่แล้ว ท่านใดที่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปก็จะเห็นอยู่ค่ะ งวดที่แล้วก็ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดที่แล้วค่ะ ชุดที่แล้ว เลขมีที่มาให้มา งวดประจำวันที่ 17 เนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นชุดที่แล้ว ท่านใดได้เบิ่งคลิปก็จะเห็นอยู่ค่ะ ก็เบิ่งก็จับตัวเลขจ้องไว้ค่ะ จับตัวเลขไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ เพื่อใกล้หวยออกก็จะลืมตัวเลขล่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวงวดนี้ก็ให้มาต่องวดล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นชุดต่องวดของเลขมีที่มาล่ะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเพื่อมีโค้งสุดท้าย จะเน้นมาตัวใดอีก เฮาก็จั่งเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ชุดโค้งสุดท้ายของเลขมีที่มา ชุดนี้เจ๊ลำไยก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากทุกท่านทุกคนก็ให้โชคๆ หมานๆ คือเก่าล่ะค่ะ ท่านใดยังทันได้ก็ให้ได้โชคได้หมานนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ